ก็สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้นะครับผม เหรียญนะครับผมที่ดูแค่ขอบก็รู้ถึงราคา 2,000 ถึง 10,000 บาทนะครับผมทุกท่านอย่าพลาดนะครับผมในคลิปนี้นะครับผม แต่ก่อนจะชมสาระดีๆความรู้ในคลิปนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมตอบ2คำถามก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับผมชมคลิปแล้วนะครับผมอาจจะมี2คำถามนี้นะครับผมขออนุญาตตอบก่อนนะครับผม คำถามแรกนะครับผม รับซื้อหรือเปล่านะครับผม คำตอบก็คือไม่รับซื้อนะครับผม คำถามที่2นะครับผมก็คือทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับผมคำตอบก็คือ ก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปได้ความรู้ที่ถูกต้องนะครับผม ก็สำหรับคำถามและคำตอบก็ได้ตอบไปแล้วนะครับผมก็มาฟังความรู้ดีๆใน คลิปนี้นะครับผม เหรียญนะครับผมที่ดูแค่ขอบก็รู้ถึงราคา 2,000 ถึง 10,000 บาทนะครับผมว่าเป็นแบบไหนนะครับผมก็ใช้ความรู้นะครับ เหรียญนะครับผม วิธีสังเกตจุดความแพงก็มีหลายวิธีนะครับผมวิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่เกิดขึ้นจริงนะครับผมที่ผมได้เห็นและได้ฟังมาตามสื่อนะครับผม แต่เหรียญนั้นนะครับผมจะเกิดขึ้นกับเหรียญชนิดราคา1บาทนะครับผมรัชกาลที่10นะครับ ส่วนจะสังเกตขอบแบบไหนนั้นนะครับผมก็จะได้บอกรายละเอียดนะครับผม ก็ขอบเหรียญก็เป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับผมเผื่อทุกท่านอาจจะไม่รู้นะครับผมนี่ก็คือขอบเหรียญนะครับส่วนเหรียญ1บาทนะครับผมไม่สามารถตั้งได้นะครับผมเพราะว่าตั้งยากนะครับผมก็ขออนุญาตวางนะครับผมวิธีสังเกตง่ายนะครับผมก็ท่านสังเกตที่ขอบเหรียญนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดราคากี่บาทนะครับผมแต่ที่ได้เห็นได้ฟังมานะครับผมก็จะเกิดขึ้นกับเหรียญชนิดราคา1บาทนะครับผมรัชกาลที่10นะครับ ส่วนสังเกตขอบเหรียญยังไงนั้นเดี๋ยวผมก็จะสาธิตนะครับผม พูดง่ายๆเลยนะครับผม ให้ท่านสังเกตที่ขอบเหรียญนะครับผมถ้าเป็นเหรียญชนิดราคา รุ่นเดียวกันแต่มีความหนากว่ากันนะครับผมก็คือเกือบจะหนา เท่ากับเอา2เหรียญมาประกบกันนะครับผมหรืออาจจะหนากว่านั้นนะครับผมก็แล้วแต่ที่เราจะพบเจอนะครับผมถ้าเราสังเกตนะครับผมก็อาจจะมีนะครับแต่ที่แน่ๆที่มีมาแล้วก็คือเกิดขึ้นกับเหรียญชนิดราคา1บาทรัชกาลที่10นะครับผม ซึ่งจะมีความหนากว่าเหรียญปกตินะครับผม ซึ่งจะราคา 2-3,000 นะครับถ้าสวยๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจับเหรียญนะครับผมเพื่อจะสาธิตให้เข้าใจง่ายนะครับผม ครับผมขอบเหรียญ1บาทก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผมความหนานะครับก็เป็นวิธีสังเกตจุดความแพงอีกวิธีหนึ่งนะครับผมถ้าท่านสังเกตนะครับผมถ้าท่านหันขอบเหรียญขึ้นมาดูนะครับผม ถ้ารู้สึกว่าหนากว่าเหรียญปกติในรุ่นเดียวกันนะครับผมนั่นแหละครับผมเหรียญที่มีราคานะครับ ให้ท่านเข้าใจง่ายเลยนะครับผมว่า หนากว่าเหรียญปกติในรุ่นเดียวกันนะครับผม นั่นแหละครับผมเหรียญที่มีราคานะครับ แต่ที่เห็นมานะครับผมได้ฟังมานะครับผมตามสื่อนะครับก็จะเกิดขึ้นกับเหรียญชนิดราคา1บาทนะครับผม ซึ่งมีราคาถึง 2,000 ถึง 3,000 นะครับผมแต่ถ้าเกิดขึ้นกับเหรียญชนิดราคา5บาทหรือว่าเหรียญชนิดราคา10บาทนะครับผมอาจจะมีราคาสูงนะครับผมถ้าเหรียญ5บาทอาจจะ 4-5,000 ได้นะครับผมถ้าสวยๆนะครับแต่ถ้าเหรียญ10บาทนะครับผมอาจจะถึงหมื่นได้นะครับผม เพราะว่า ตามที่เห็นมานะครับผมหรือฟังมานะครับผมยังไม่มี คนได้พบเจอนะครับผมสำหรับเหรียญชนิดราคา5บาทและ10บาทที่มีความหนากว่าปกตินะครับผมที่เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับผม แต่ที่เห็นมาที่รู้ว่าเกิดขึ้นแล้วนะครับผมก็คือเหรียญชนิดราคา1บาทรัชกาลที่10นะครับที่มีความหนากว่าเหรียญปกติธรรมดานะครับผมนั่นแหละครับผมเหรียญที่มีราคาให้ท่านสังเกตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดราคากี่บาทหรือว่าเหรียญ เก่าหรือว่าเหรียญใหม่นะครับผมถ้าหนากว่าเหรียญปกติในรุ่นเดียวกันนะครับผมนั่นแหละครับผมเหรียญที่มีราคา